หลัง จากที่ผมอัพคลิป HOODWINK ลงไปนะครับ
Let's chase down a few potholes.
คนในเพจก็ช่วยกันหาคำตอบมาแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาทำวิธีง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เปิดเส้นรัศมีไล่ skill นะครับ ก็กด Ctrl Alternate คลิกซ้ายที่ skill 1นะครับ มันก็จะขึ้นมาเนี่ยเห็นปะถ้าจะปิดก็กดเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ facet เนาะ
Yep.
ถ้าเรากด skill 3เนี่ยระยะไล่มันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ ต่อไปผมก็จะสร้างหุ่นเล็งเป้าเนาะต้องกดให้ดูเผื่อบางคนที่ยังไม่เคยเข้ามาในหน้า
Leave it. Hardly see nothing down here.
นี้นะ หลังจากสร้างเสร็จเราก็มาซ้อมกันเลยครับ นี่กด skill 3 แล้วก็มันเพิ่มระยะเนาะ
It's what I do.
อันนี้ผมก็จะทดลองให้ดูก่อนครับ นี่ skill 2ก่อนแล้วก็ skill 1นะสำหรับคนที่ไม่รู้ trick เนี่ยทำไม่ได้แน่ๆครับสำหรับคนที่ยังดูมันถึงขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยผมจะบอกให้ก็ได้ครับ
What
ว่า rank สูงเนี่ยเวลาเราปักต้นไม้ไปก่อนเนี่ย
this way? Bad intel?
เขาจะตัดทิ้งครับเขาตัดไวมากครับ เราก็เลยต้องมาเล่นแบบนี้นะช็อตต่อไปครับก็มาดูแบบ slow motion นะ มันก็จะมี trick เสริมอีก เวลาเราไล่ skill 2ไปอ่ะเราต้องดึง skill 1กลับมาตรงที่ตัวเรานะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติด ก็จบไปแล้วนะครับ trick สำหรับการเล่น HOODWINK เนาะใครอยากรู้ trick อะไรอีกก็พิมพ์มาได้ครับ พิมพ์มาที่แชทข้อความส่วนตัวก็ได้ หรือเม้นไว้ก็ได้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนมากๆเนี่ยผมก็จะเอามาทำ